ผลงานวันนี้จ้าโอท็อป
<laughs> งาน handmade
ทำปลาส้มขาย
ทดลอง
สรุปคือ สิ่งที่คุณพูดเมื่อกี้เขาไม่มีวันพูดกับฉันแน่นอน
ข้า ผมไม่เชื่อเชิญตรวจสอบตามสบายผมผิดปกติแล้วมาแต่งกับลูกไม่ใช่เหรอทำไมถึงปกป้องซือเวยล่ะ
สมองเขาบาดเจ็บพอฟื้นขึ้นมาก็เป็นแบบนี้หนูไม่รู้ว่าเกิดอะไร ซือเว่ย เราต้องอาศัยตอนที่พี่จิงฉือสมองสับสนทำให้เขาเข้าใจผิดแน่
ปลามันแม่ได้จักตันละ
ฉันแบบนี้
ประมาณ6 ตันนึง
ตามเฮ็ดส้มปลาปลาหยังแซ่บ
ปลาฟัก
<laughs>
ปลายี่สก
ปลายี่สก ใส่หมดบ่เนี่ย
หมดเลย หอม
โอ้ เป็นแต่หอมหินแต่เนาะ แซ่บเด้นี่เนาะใส่กระเทียมละลาย โอ้ย มันก็จะเต็มนะดองนะ
ยืนถ้าเป็นหยังล่ะแม่
นะ โอ้จังสิมันมึนมันบ่หยา เห็นไรสดกดแซ่ให้อยู่ โอ้เพิ่นนี่กับยายหนูซะแล้ว <laughs> ยายหนูกับยายหยังก่อย
แม่หนูก็ยายดำ โอ้จ้า บ่ต้องมีอัตราส่วนเทกาเอา
ประมาณ
โตคือเว้าเป็นซั่น
กาเอากาเอา
บ่แม่นโตเว้าในโทรศัพท์แหมเฮาว่าเอ้าแป้งมันคือเว้าเป็นมันคือเว้า
เอา ภาษาเว้าเนาะ
แซ่นั่นอันนี้แม่นว่า แต่ว่าบ่เป็นนะ ฟังเว้าจนจบ แต่ว่าแม่เฮ็ดบ่เป็นคือเก่า เอ้ามันเฮ็ดอันนั้นอันนี้ก็เว้าไป อันไอ้นั่นก็ลาบปลา
อืมนี่นุ่น
บ่ไอ้นุ่นล่ะลาบ
โอ้มานุ่น
เพิ่นเฮ็ดลาบปลาดุกเพิ่นว่า
เออมื้อนั้น
โอ้ย ฟักฟักป๊อกป๊อกป๊อกดึงลงขึ้นไล่ไปเอาคือเว้าเป็นเนาะ <laughs> แต่อีนั่นเว้าอันคือเขียนคิ้วน่ะ คิ้วโก่งของน้องนะ
เอาแล้วขั้นมา
มีกระเทียมสั้นเลย
เออกระเทียมใส่น้ำข้างหลังที่หลังแต่
อัน
บ่ต้องถุงมือแม่นบ่
บ่ลุกขึ้น มันสิคั้นถนัดกว่ากันเลย
งัด
มันสิเข้า
ขั้น
มันสิเข้าอันในอันเนี่ยเฮา
ต้องแซ่บละสองแม่ครัวขนาดนี้
แซ่บเดี๋ยวมือแลบพุ่นล่ะ
ตัวแม่ทั้งสอง แซ่บบ่จ้า
แซ่บ
เจ็บอยู่เด้อ
เพื่อนแหละสากใหญ่กว่าคน <laughs> มีคนน้อยกับคนใหญ่
คนอันตะขา ตะขาอัน ขาแข็งกับซ้ำสาก
<laughs>
เออบ่นุ่ง
ระดับสองแม่ครัว
ส่งขาสั้นคือเขาบ่ได้อายเขา
ขาลีบโพดก็อายขาใหญ่โพดก็อาย
มันแม่นยังบ่มันเป็นคนขาน้อยมาแต่ใด โอ้ยหามึงเต้นออกมันเสียดายเด้
<laughs>
พวกจั่งซี้นอนบัดนี้มึงไปเอารุ่นยาเด้อ
บ่หยาบหยาบแล้วก็ใช้ หยาบมันแตก
ฮะ
อันหยาบมันแตกก็เลยได้ตำพวกนี้
บักหลามาจุดใส่นกให้แม่นะอยู่แล้วมันมาหลายแม่มาใส่สนอกก็กินคักแน่แต่ แม่ว่ามาจุดให้แม่แหน่เด้อล้างสิ่งบ่ดีเออมื้ออื่นมื้อแลงแบกสิมาจุดว่า สิ่งใดบ่ดีให้มันหนีจากเรือนจากชานมันว่า มันจะโชคแต่ไชเด้อบัดนี้เฮาเด้อบัดนี้สิ่งเอาแต่สิ่งดีๆเข้ามาในเรือนบัดนี้ไล่หนีซั้นดอกว่า
เป็นไดกระเทียม
ส่ำนี้ล่ะ
หาแต่แหลกคักดอก
นั่นล่ะอย่าเฮ็ดแหลกคักหลาย
อันแรกหลายมันออกก่อนจากปากก่อนนะ
ปลากระป๋องสามแม่ครัวปลาส้มสองแม่ครัว
ใกล้ๆมาใกล้ โอ้ย
ถ้าแซ่บสิมาเฮ็ดอีก
บ่ได้ส้มอยู่ก็หอมหินแล้ว ใส่กระเทียมลงไปมันสิส้มเลยเด้อิหยังก็ได้
อืม
โอ้ยเทียมเยอะ
ถ้ามันเป็นคามือเด้อ เยอะๆนั่นล่ะมันคงมาคาว กระเทียมหน่อยมันสิคาว
ว่าเด้อ
พอก่อน
พอ
มันเกิน
เยอะเกิน <laughs> นี่ไง
อืม
จืดเด้อ
จงไว้ท่าเจียวก็ได้ดอก
อืม
เนาะเฮ็ดต้มข้าว เพิ่นก็เอาออกเงินนำเพิ่นเฮ็ดกับพ่อปานไปวัดอันบ้านผู้กองมื้อวันที่19
อืม
ต่อไปเป็นการห่อนะจ๊ะ นี่นะคะ
เป็นเฮ็ดบ่เป็น
<laughs> เฮ็ดกินซื่อๆเฮ็ดจั่งใดก็ได้ว่าแต่มันมีอากาศ มันเต็ม แบนบ่เป็นหยังเพราะว่ายามเรามัดมันก็ ถอด ทะลอป่องขึ้นมาคือเก่า
ชี้ชี้ คือบ่สวย
<laughs>
เบี้ยวหน้าเบี้ยวหลัง
ขอว่าเท่ากัน นี่ เฮ้อ
เฮ้ออะ
อันที่สองสิ ฝีมือแม่จ้า เช็บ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  ก่อน แปลงเลยแม่แม่แพรออกเลยเออให้มันมาขอบใส่ขอบหัวเนี่ยมันจะเอานี่ หลุดออก เป็นเขาเฮ็ดว่า คิดมาได้ อันเบิ่งในคลิปได้ว่าเขาเฮ็ดจังไดคิดว่าถ้าแม่บ่อยู่แม่บ่เฮ็ดสิเฮ็ด จักเป็นบ่เป็นล่ะแต่ว่าสิเฮ็ด ลองดู
ลองอันสิบ่ งามกว่าอยู่บ่ฮึ
สองขอติ ลองตัว
5 14บ่5 10 14 14 6
เอาแม่ว่าดู
14
ผลงานวันนี้จ้า
ผลงานวันนี้จ้าโอท็อป
<laughs> งาน handmade
ทำปลาส้มขาย
ทดลอง ทดลองทำดูก่อน ว่าจะคือไหม อ่ะสิใช้ภาพ